หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้สอนวิธีการฝึกอภิญญาญาณนะครับ ด้วยวิธีการจับภาพพระค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
วันนี้ขอแนะนำในการตั้งกำลังใจของท่าน คือว่าในอันดับแรก ขอให้ตั้งใจจับภาพพระ การจับภาพพระนี่ ก็หนักใจอยู่นิดหนึ่ง ที่เราจะบังคับให้มีสภาพแจ่มใสหรือไม่แจ่มใส ก็เอาเป็นว่าเราสามารถบังคับให้แจ่มใสได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกำลังใจกับกำลังใจ จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ จะทำอะไรอยู่ก็ตามเห็นภาพพระภายในอก มีความแจ่มใสสว่าง ถ้าเห็นเป็นแก้วธรรมดา แก้วใส หรือแก้วมัว หากว่าเป็นแก้วแล้วก็เรียกว่าจิตนั้นเริ่มเข้าถึงฌานสี่ ถ้าเป็นแก้วใสสะอาดจัดว่าเป็นฌานสี่ละเอียด นี่พูดกันทั้งด้านอารมณ์จิตที่เป็นโลกีวิสัย ถ้าบังเอิญจิตใจของบรรดาท่านทั้งหลาย มีวิปัสสนาญาณพอสมควร สภาพความใสของแก้วทั้งภาพพระจะเป็นประกายออก ถ้าหากว่าเป็นอรหันต์จะเห็นเป็นดาวทั้งดวงเป็นประกายทั้งดวง มีความสดสวยงดงามเป็นกรณีพิเศษ นี่ว่ากันถึงแบบฉบับ ที่พึงทำได้ นี่สมมติว่าท่านทั้งหลายทำจิตได้ขนาดนี้ ก็ดี หรือว่ายังทำจิตได้ไม่ถึงขนาดนี้เป็นแต่เพียงจับภาพพระได้ทรงตัว แต่ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ถ้าการกำหนดรู้อยู่ที่ภาพพระเป็นสำคัญ ถ้าภาพพระสดใสดีเราก็เห็นสิ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นดีตามภาพพระ ถ้าเราเห็นภาพพระมัว เราเห็นก็เห็นมัวเหมือนกัน การต่อไปความสำคัญก็มีว่าการทรงอารมณ์ให้คงที่ หมายความว่าการฝึกอารมณ์ให้ทรงตัวการตั้งเวลาของอารมณ์นี่มีความสำคัญมาก เมื่อจิตของท่านสามารถเห็นพระเป็นแก้ว ภาพพระนะอย่าลืม ภาพพระเป็นแก้ว ใสมากหรือใสน้อย หรือว่าอยู่ในขั้นอุปจารสมาธิ ชื่อว่าเราเห็นอะไรได้ทุกอย่าง คราวนี้ต่อมานี้ก็เป็นการใช้กำลังใจ ตัวนี้เป็นการสำคัญมาก ขึ้นอยู่กับความการกำลังความกล้าของจิต ความกล้าของจิตที่เราจะใช้วิธีใช้ก็ใช้กันอย่างนี้ อันดับแรกเราใช้ทิพยคุยาน ไอ้ความจริงเรื่องทิพยคุยานนี้ท่านได้แล้วต้องพยายามหมั่นใช้ให้คล่อง ถ้าว่านานๆใช้ก็มีสภาพเฝือ อันดับแรกลองใช้กำลังใจของเราดูก่อน เราต้องสังเกตมาให้ดีนะครับ ถ้าหากว่าใช้แบบไหนได้ผลดีตั้งอารมณ์ไว้แบบไหนได้ผลดีแล้วก็ใช้ตามนั้น แล้วก็จงอย่าใช้ประเภทที่เรียกว่าสุกเอาเผากินอย่างนี้เสียหายมามากมายแล้ว สำหรับฌานโลกีนี่เสียง่าย ว่าก่อนที่จะต้องการเห็นภาพอะไร ก็ตั้งใจจับภาพพระ ให้ใสที่สุดดีที่สุดเท่าที่เราจะพึงทำได้อันนี้ก็ ผมพูดมาแล้วตั้งแต่ขั้นอุปจารสมาธิ แล้วก็กำหนดรู้สิ่งนั้นต่อไป ความจริงการปฏิบัติแบบนี้ดีแต่ว่า ยังมีอุปาทานอยู่มากจะมีการพลาดอยู่มากก็ขอแนะนำ ในเรื่องของที่จะไม่พลาดเลยทีเดียวก็ฟังไปแล้วมันเสียเวลา ถ้าเราต้องการจะใช้อำนาจทิพยคุยาน เพื่อเห็นสวรรค์เห็นนรก เห็นพรหมโลกหรือเห็นว่าคนที่อยู่ในมนุษย์อยู่ที่ไหน หรือว่าเห็นสิ่งทั้งหลายใดๆที่เขาซ่อนไว้ เราก็ใจจับภาพพระ เห็นภาพพระแจ่มใสก็นึกถาม ว่าสิ่งที่เราต้องการนะอยู่ที่ไหนเป็นอะไร อันดับแรกจะเกิดจากความรู้สึกของจิต แต่ความรู้สึกของจิตตนนี้จะเห็นเป็นภาพขึ้นมาเลย จะมีความรู้สึกเป็นภาพ ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นนั่นเทวดาองค์นั้นรูปร่างอย่างนั้นเทวดาองค์นี้รูปร่างอย่างนี้หรือพระองค์นั้นรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราสามารถทรงกำลังจิตได้นาน เราก็จะพูดกับเทวดาหรือพรหมหรือท่านที่เห็นได้ตามอัธยาศัยท่านนี้ต้องหมั่นฝึก ต่อไปถ้าเราใช้จุตูปปาติญาณ แต่ความจริงถ้าฝึกจิตจึงคล่องเดินไปเดินมาก็ใช้ตลอดเวลาคือใช้วิธีใช้หมายว่าจับภาพ เห็นพระอยู่ตลอดเวลา คำว่าตลอดเวลานี่สำหรับท่านที่ ยังไม่เคยทำได้จะรู้สึกว่ามีความลำบาก คิดว่าไม่ไหวแล้ว ทำไม่ได้แล้วท่านี้แต่ความจริงทำได้ครับ ถ้าอารมณ์คล่องจริงๆมันไม่ไม่ไม่มีอะไรหนัก เหมือนกับเราเรียนหนังสือเดิมทีเดียวตัวกอตัวเดียวก็เขียนไม่ไหว แต่ได้คล่องจริงๆจะเขียนอะไรก็ได้คนนี่ต้องฝึกแบบนี้ กำลังนั่งอยู่ทำงานอยู่พูดคุยอยู่ใช้กำลังจิตได้ทันที คือใช้กำลังจิตก็เห็นภาพพระได้และรู้ทันทีในเรื่องนั้นๆ ต่อไปก็เรื่องจุตูปปาติญาณที่สมาทานกัน จุตูปปาติญาณนี่ คือรู้ภาวะของคนที่ตายไปแล้วไปเกิดที่ไหน หรือว่าคนละสัตว์ที่มาเกิดนี่เดิมทีมาจากไหน อันนี้เป็นของไม่ยาก ถ้าคล่องในทิพยคุยานแล้วก็ไม่มีอะไรยากเหมือนกัน เห็นว่าในกอในขอในคอนี่ที่เขาตายไปแล้วอย่าไปดูประวัติเขาตามที่พูดมาแล้วในวันก่อน ว่าอย่าสนใจในประวัติ เราก็พยายามต้องการรู้อย่างเดียวโอ๋หนอคนนี้เขาตายแล้วไปอยู่ที่ไหน เราอยากจะทราบ เมื่อทราบแล้ว สมมติว่าเราจะลองจิตของเราเองดูก็ได้ จับภาพพระให้แจ่มใสดีแล้วก็กำหนดรู้ว่าคนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนแล้วคนที่มานั่งคุยกับเรานี่เดิมทีเกิดมาจากไหนก่อนจะเกิด จิตจะมีอารมณ์บอก และภาพจะปรากฏกับจิต แต่ว่าวิธีนี้อย่าใช้เลยครับ ถ้าขืนใช้แล้วก็ไม่เช่าป่าทานกิน เราใช้จิตจับภาพพระให้เห็นแจ่มใส แล้วกำหนดจิตถามภาพพระ เรียกภาพนิมิตนะ ถามภาพพระภาพพระก็จะบอกความรู้สึกเกิดขึ้นมาในจิต จะบอกว่าคนนี้เดิมทีมาจากนั่นจากนี่ แต่ตอนนี้ถ้าสภาวะจิตอารมณ์จิตบอกว่ามาจากไหน จิตจะเห็นเป็นภาพว่าเขาเกิดในชาตินั้นในขณะที่ก่อนเขาจะมาเกิดเขามีสภาวะเป็นยังไง เราสามารถจะสอบสวนประวัติได้ แล้วว่าตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนเพราะอาศัยเป็นบาปเป็นกรรมสภาวะของเขาเป็นยังไง ถ้าเราเห็นภาพพระสดใสเราก็เหมือนเห็นเหมือนกับเราดูหนังนั่นเองแหละ ถ้าเราดูภาพยนตร์ก็เป็นภาพยนตร์ภาครู้ภาวะการต่างๆได้หมด อันนี้เป็นจุตูปปาติญาณก็คือมาจากที่เป็นญาณ ต่อไปก็เป็นปุเพนิวาสานุสติญาณการระลึกชาติถอยหลัง เมื่อจับภาพพระสดใสดีแล้วก็ลองกำหนดจิตคิดว่า ชาติก่อนที่เราจะมาเกิดนี้ชาติที่หนึ่งเราเป็นอะไร ถ้าภาพนั้นปรากฏ เราก็พิจารณาดูว่า ภาพที่ปรากฏนั้น มีอะไรใครเป็นพ่อใครเป็นแม่รูปร่างหน้าตาของเราเป็นไงเป็นสามีภรรยาเป็นมีบุตรธิดาเท่าไหร่ ลองใช้กำลังของจิต แต่ถ้าว่าผมว่าทิ้งซะดีกว่า นี่ผมว่าตามแบบนะ ถ้าตามวิธีปฏิบัติถามว่าว่าตามแบบแบบนี้เหนื่อยกับตาย ถอยหลังไปทีละชาติละชาติละชาติมันก็ไปได้แต่ไปได้แบบช้าๆถ้าว่าใช้วิธีลัดใช้ลมจนคล่อง เราก็ต้องการอยากจะรู้ว่าที่เราเกิดมานี้ เกิดมาแล้วกี่ชาติเป็นคน หรือว่าเกิดเป็นสัตว์กี่ชาติ เกิดในสัตว์นรกเป็นเป็นเทวดาเป็นพรหมกี่ชาติถามพระเลย อย่างนี้ง่ายกว่า แต่วิธีที่ผมเล่นมาผมเล่นแบบนี้เมื่อก่อนนี้ก็ถอยหลังไปทีละชาติละชาติเหมือนกันมันเหนื่อยกับตาย ดูมันว่าผมลองเล่นถอยหลังอยู่ประมาณเจ็ดชาติ ไอ้เจ็ดเจ็ดชาติเนี่ยเป็นไปด้วยความฝืด ต่อมาก็เอาใหม่ ไม่เอาละ เดินไปถ้าเห็นคนเขายากจนเข็นใจ นึกจิตจับภาพพระนึกถามเลยว่าเคยเกิดเป็นคนจนลำบากแบบนี้มาแล้วกี่ชาติ ก็จะปรากฏว่าพระมีความรู้สึกขึ้นมาในใจเหมือนกับพระท่านตอบว่าเกิดมาเท่านั้นชาติ แต่ละชาติเป็นยังไงความรู้สึกมันจะเห็นภาพแต่ละชาติที่เรามีความลำบาก หรือมีความสบายอยู่ในฐานะเช่นนั้น ต้องการรู้ใครที่เป็นภรรยาสามีบิดามารดาภาพนั้นก็ปรากฏ อย่างนี้สบายดีแล้วผมก็เล่นอย่างนี้ต่อไป ถ้าผมเห็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสุนัขก็ดีเป็นวัวก็ดีควายก็ดีช้างม้า ไม่ว่าอะไรทั้งหมด ผมชอบสนๆก็นึกดูว่าเอ๊ะนี่เราเคยเกิดเป็นสัตว์อย่างนี้บ้างหรือเปล่า ก่อนที่รู้พอนึกภาพจิตมันก็จับพระทันทีเพราะมันคล่อง ต้องเล่นให้คล่อง ไอ้ภาพที่เราเคยเกิดเป็นสัตว์ประเภทนี้มันจะโผล่ข้างหน้าสลอน หมายความว่าไอ้หน้าสลอนน่ะแต่ละหน้าน่ะหนึ่งชาติ ถ้าสิบชาติมันก็สิบหน้าร้อยชาติมันก็ร้อยหน้า ถ้าท่านทั้งหลายจะนับจะถามว่านับไหวหรือก็ต้องบอกว่าเวลานั้นสภาพของจิตเป็นทิพย์ ไม่ต้องไปนั่งนับบอกเพิ่มมารู้รู้ประมาณจำนวนทันที ถ้าต้องการรู้เราเป็นเทวดาหรือพรหมมีสภาวะเช่นไรก็ทำอย่างนั้นแหละ อย่างนี้เป็นวิธีที่ง่ายดีแล้วก็แม่นยำ คือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ สำหรับเจโตปริยญาณตอนนี้ผมอยากให้ท่านคล่องดวงนี้ เจโตปริยญาณนี้ท่านบอกสามารถรู้วาระจิตของคนอื่น หรือว่าวาระน้ำจิตของเรา เนื้อแท้จริงๆเราต้องการรู้วาระจิตของเราเป็นสำคัญคืออารมณ์จิต ดูใจของเราว่าสภาพของใจของเราผ่องใสหรือไม่ผ่องใส สีของจิตมีหกอย่าง แต่เอาอย่างโดยย่อเอามีสามอย่างพอ นี่เป็นแนวปฏิบัติ เรื่องจิตของเรานี่จะต้องฝึกดูทุกวัน ถ้าฝึกดูจิตของเราทุกวันตื่นขึ้นมาเช้ามืดทำใจสบายแล้วก็ดูใจของตน แล้วเมื่อเวลาดูใจต้องพยายาม ถ้าใจมันมีสีแดงแสดงว่าเรามีความดีใจในด้านวัตถุ หรือว่าอารมณ์ที่เป็นโลกีวิสัย ถ้าใจมีสีสีมัวและสีดำหมายความถึงวุ่นความวุ่นวายของจิต ถ้าใจเป็นสีแก้วสมัยหมายความว่านั้นจิตโปร่งจากกิเลส การดูจิตนี่มีความสำคัญมากดูของเราอย่าไปดูของเขา เรื่องดูของเขามันดูง่ายดูของเรามันดูยาก พยายามซักซ้อมการดูจิตให้คล่อง แล้วพยายามไล่สีให้หมดถ้าจิตมันมีสีแดงก็นึกว่าเรามีความดีใจเพราะเหตุอะไรเป็นสำคัญ พอรู้เหตุก็ขับไล่เหตุนั้นไปถือว่าไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสาร ถ้าจิตมันมีสีมัวก็นึกถึงว่าอารมณ์เรามัวเพราะอะไร พอรู้แล้วก็ขับมันไปถือว่าทุกอย่างในโลกมันเป็นของธรรมดา ทำไมจะต้องมาดีใจทำไมต้องมาเสียใจกับเรื่องของโลกีวิสัย สิ่งใดที่มันกระทบกระทั่งใจมันก็ผ่านไปแล้วนั่นมันเป็นอดีต แล้วก็สิ่งที่ยังไม่มาถึงมันเป็นอนาคตปัจจุบันนี้เราต้องมีอารมณ์แจ่มใสอยู่เสมอ อารมณ์จะส่องทรงตัวจิตจะต้องเป็นแก้วตลอดเวลา ถ้าจิตของเราเป็นแก้วธรรมดาแสดงว่าจิตอยู่ในขั้นของฌานโลกีอันนี้มันเร็วดีครับ วิธีนี้การปฏิบัติเร็วมากการเข้าเป็นพระอริยเจ้าก็เร็ว แต่ว่ายังสู้มโนยิทธิเขาไม่ได้นะ ยังไกลกันมากความว่องไวในไกลมากต้องใช้เหนื่อยมาก ที่หลังแล้วก็ ถ้าเราต้องการที่จะทำจิตของเราเข้าถึงโลกุตระโลกุตระฌานคือเป็นพระอริยเจ้า การศึกษาตอนนี้ก็ศึกษากับพระนั่นเองแหละ ไม่ต้องนั่งอ่านตำราให้มันลำบาก วันทั้งวันจิตใจจับพระไว้เป็นปกติ แล้วศึกษากับท่านว่าทำยังไงเราจะจึงจะเป็นพระโสดาบัน ภาพพระนิมิตก็บอกเอง แล้วทำยังไงจะเป็นสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์ อันดับแรกถ้ากำลังจิตของเรายังอ่อนจับอารมณ์พระโสดาบันก่อน ถามท่าน หรือว่าเรารู้แบบฉบับแล้วก็ศึกษากับท่านโดยจุดที่ที่เรียกว่ายังอ่อน ว่าเวลานี้จิตของเราอ่อนจุดไหนท่านจะแก้จะแก้ไขจุดไหน พระจะบอกเองว่าจงแก้จุดนั้นจุดนี้แล้วเราก็แก้ แก้ด้วยความตั้งใจจริงถ้าควบคุมจิตอยู่อย่างนี้เพราะว่าสองสามวันเท่านั้นแหละ อารมณ์จิตจะเป็นประกาย เป็นแพรวพราวมาถ้าเป็นพระโสดาบัน ก็จะเป็นประกายโดยรอบประมาณสัก หนึ่งในสี่ ถ้าจิตเริ่มเป็นวิปัสสนาญาณเข้าใจ ใจเริ่มเป็นวิปัสสนาญาณจิตโดยรอบจะเป็นประกายเล็กน้อยคือวงรอบๆของจิต ต่อไปก็เราก็ศึกษาข้ามขั้นไปเลย อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องการพระอนาคามี พระอนาคามีนี่เราก็รู้แล้วต้องตัดกามฉันทะกับปฏิฆะ แล้วก็ถามพระว่าการตัดกามฉันทะกับปฏิฆะเนี่ยจุดไหนที่เราจะต้องจัดตัดก่อน เพราะเรารู้ไม่ได้ว่าจิตของเราอ่อนตรงไหน ท่านก็จะบอกจุดดีไม่ดีท่านก็บอกจุดตัดปฏิฆะเลยคือความโกรธความพยาบาท ถ้าถ้าบอกใจเรายังคล้องทั้งสองอย่างท่านก็จะแนะจุดการตัดตัดทั้งสองอย่างแล้วก็ปฏิบัติตามท่าน โดยการควบคุมอารมณ์จิตของเราไว้เป็นปกติ จิตมันจะใสขึ้นมาเป็นประกายแพรวๆจนกระทั่งรู้สึกว่ามีแกนสีแดง หรือว่ามีแกนสีขาวนิดหน่อย ตอนนี้อารมณ์ในกามฉันทะความต้องการในเพศ นิปฏิฆะการกระทบกระทั่งในจิตจะไม่มี ถ้าตอนถึงอนาคามีนี่ต้องลองนะ ลองดูสิ่งไหนที่เราเห็นว่าสวย เราเคยเห็นว่าสวยเราไปทดสอบอาการอย่างนั้นให้ไปพบจุดนั้นๆได้เห็นเข้าแล้วเห็นมันเกิดความสะอิดสะเอียนในร่างกายของคนนั้นๆและวัตถุนั้นๆเพราะเนื้อแท้จริงๆมันไม่มีอะไรสวยมันเป็นของน่าเกลียดโสโครก จงอารมณ์ชินแล้วก็ดูใจของเราทุกวัน ในวันทุกทั้งวันนั้นดูมันเรื่อยไปใจมันจะไม่เปลี่ยนแปลง มันจะไม่เศร้าหมองยุบลงไปใจจะใสสะอาดเป็นประกายมีแกนเล็กน้อยอย่างนี้ชื่อว่าทรงความเป็นอนาคามี นี่ถ้าเราจะปฏิบัติในขั้นอรหัตผลอรหัตผลนี่มีสังโยชน์อยู่ห้า คือรูปราคะติดในรูปฌาน อรูปราคะติดในรูปฌานมานะติดในความถือตัวถือตน อุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งอวิชชา ติดฉันทะกับราคะคือพอใจโลกนี้เทวโลกและพรหมโลก แล้วก็ถามพระว่าจะตัดจุดไหนมันถึงจะเร็ว ท่านก็จะบอกพอบอกแล้วก็ตัดจุดนั้น ถ้าเราตั้งใจจริงในในในสภาพแบบนี้ สามารถจะตัดอารมณ์ตามที่ท่านบอกได้ภายในเจ็ดวันหรือสิบห้าวัน นี่นะครับการฝึกทิพยคุยานี้มีประโยชน์อย่างนี้ นี่รู้จิตของเราเราไม่ต้องการไปรู้จิตของคนอื่น เรื่องจิตคนอื่นอย่าไปยุ่งเขาจะดีจะเลวมันเป็นเรื่องของเขา เรื่องตัวของเราสำคัญ เมื่อเราสามารถชำระจิตของเราได้จับจิตของเราได้แล้วเรื่องจิตคนอื่นมันง่ายกว่าจิตของเรา เพียงเขาบอกชื่อคนนั้นคนนี้มาถ้าเราต้องการจะรู้ว่าคนนี้อยู่ระดับไหนจะเห็นจิตทันทีขุ่นหรือใส เป็นเบรกายหรือเปล่าจะรู้สภาวะการปรากฏของเขาว่าเวลานี้เขาทรงธรรมอยู่ในขั้นไหน หรือว่ากำลังใจของเขาเป็นสัตว์นรก นี่เรารู้ได้ ต่อไปก็เป็นเรื่องของอตีตังสยานอนาคตังสยานปัจจุบันนังสยานนี่เป็นเรื่องเล็กๆครับ รู้เรื่องราวในอดีตของคน ว่าคนและสัตว์นี่เมื่อก่อนนี่เขาเป็นอะไรสมัยเด็กเขารวยแล้วเขาจนเขาดีแล้วเขาเลว อันนี้เรื่องเล็กๆผมไม่อธิบาย อนาคตังสยานรู้ต่อไปข้างหน้าว่าเขาจะมีภาวะเป็นยังไง ปัจจุบันนังสยานเวลานี้เขาดีแล้วเขาเลว อันนี้ไม่ยาก ถ้ารู้ใจของเราแล้วก็รู้ใจของเขา แล้วก็รู้สภาวะที่ผ่านมาแต่ว่าเรื่องหยาบๆอย่าต้องการรู้นะครับมันไม่ใช่วิสัย รู้แล้วความดีจะเสีย ต่อไปก็เป็นยถากโมตายาน ความจริงเรื่องนี้มันรอบรู้พร้อมกันทีเดียวแต่ผมอธิบายเป็นขั้นๆตามแบบ ยถากโมตายานเห็นคนที่เขามีความลำบากและละเอียด อันนี้เราก็จะรู้ได้ ว่าลำบากความทุกข์ความยากที่เขามีอยู่ในปัจจุบัน เพราะโทษทันแห่งความชั่วอะไรเป็นสำคัญที่เขาสร้างไว้ในชาติก่อนหรือว่าชาติปัจจุบัน ที่ก็มีความสุขมีความร่ำรวยมีแต่ความรื่นเริงเพราะอาศัยอะไรเป็นสำคัญ ให้ดูของเขานะ แต่ของเขาจะดูให้มันมากนักดูของเราดีกว่า ดูของเราว่าอยู่ดีๆในชาวบ้านเขามาด่าอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัย ถ้าคิดว่าเราชาติก่อนเราไม่เคยทำกับเขา ชาตินี้เราก็ไม่เคยทำกับเขาให้เขาได้รับความสะเทือนใจ แต่ว่าเขามาด่าเรามันอาจจะเป็นกรรมของเขาก็ได้ ว่าเขาอยู่ดีๆกรรมที่เป็นอกุศลเขามาด่าเราให้เขาลงนรกลงนรกเล่นโกโก้ คนทุกที่มีอกุศลกรรมเข้ามาบังใจเนี่ยที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าปทะปรมะ เช่นเดียวกับพระเทวทัต อันนี้มองความดีไม่เห็น เห็นแต่ความชั่วอย่างเดียวมีสภาพที่แก้ไขไม่ได้ นี่ในเมื่อเราคอยจับอารมณ์ของเราว่ามันสุขมันทุกข์เพราะอะไร แต่ความสุขความทุกข์จะเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าไอ้ตัวธรรมดาเข้ามาได้นี่นะท่านอรหันต์ก็เข้ามาถึง รับคำด่าก็เฉยๆที่ว่าเอ้ยเราดีนี่เขาด่าทำไม เราไม่มีโทษในทันเอาเราถูกด่าเป็นความชั่วของเขาช่างเขา ต่อมามีใครเขาชมไอ้ความชมนี่คำชมนั้นก็เฉยเห็นว่ามันเป็นสาระแก่นสาร จับใจของเราให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา นี่ความจริงไม่น่าจะจบวันนี้แต่ก็ขอจบ แล้วว่าใช้เป็นใช้การพิจารณาแบบนี้เป็นสำคัญรวมความว่าเราเรียนทิพยญาณเพื่อรู้วาระน้ำจิตของตน ถ้าเรื่องวาระน้ำจิตของบุคคลอื่นมีความไม่สำคัญ ข้อนี้มีความสำคัญอยู่ว่าวันทั้งวัน ต้องดูกระแสใจของเราตลอดวัน หากท่านจะถามว่าดูได้ยังไงผมก็คงก็ต้องตอบว่าไม่ยาก ถ้าอยากจะรู้เมื่อไรเห็นใจเมื่อนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งจับภาพพระเสียก่อน ถ้าถึงเวลาคล่องจริงๆนะครับ การจับภาพพระและจับภาพกระแสจิตแวบเดียวมันได้ทันที นี่ในการฝึกวิชาสาม มันก็อยู่กันแค่นี้ผมกล่าวโดยย่อนะเพื่อเป็นบรรทัดฐาน หากว่าบรรดาผู้ท่านปฏิบัติได้ก็จะรู้สึกว่าที่กล่าวมานี้ไม่มีอะไรยากเลย แล้วก็เป็นการทำให้เราเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าได้โดยง่ายซึ่งคล่องกว่าสุขวิปัสสโกมาก สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี